ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ผีเปิดฉากคว้าฟิลลิ่งหอกดาวรุ่งสวีเดน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในขั้นตอนเจรจาอย่างจริงจังเพื่อคว้าตัวเควินฟิลลิ่งกองหน้าดาวรุ่งของ AIK จากสวีเดน ตามรายงานของฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กนักข่าวคนดังจากสกายเยอรมนี ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมายูไนเต็ดเสริมแนวรุกไปหลายรายทั้งไบรอัน เอ็มเบอโม เบนจามินเชสโก และมาทูตคุนยา แต่ดูเหมือนพวกเขายังไม่หยุดเพียงเท่านั้น เพราะมีข่าวโยงกับดาวรุ่งจากเรดบูลเซาบวกอย่างเคริมอาไลเบโกวิช และล่าสุดชื่อของฟิลลิ่งก็ถูกเพิ่มเข้ามาในลิสต์อีกคน ฟิลลิ่งเจ้าหนูวัยเพียง 16 ปีสูง 185 เซนติเมตรลงเล่นอย่างสม่ำเสมอในลีกสูงสุดของสวีเดน และคาดว่าอาจย้ายทีมได้ในเดือนมกราคมนี้ หากมีข้อเสนอราว 3 ล้านยูโรเข้ามา ไม่ใช่แค่ปีศาจแดงเท่านั้นที่สนใจเพราะมีหลายทีมในบุนเดสลีกาเยอรมนีกำลังจับตามองอยู่เช่นกัน ฤดูกาลนี้ฟิลลิ่งยิงไปแล้ว 2 ประตูจาก 7 นัดให้กับ AIK และได้รับการยกย่องว่าอาจก้าวตามรอยตำนานอย่างสลาตันอิบราฮิโมวิชและอเล็กซานเดอร์อีซักที่เริ่มต้นเส้นทางอาชีพจากสโมสรเดียวกัน หากย้ายมายูไนเต็ดจริงฟิลลิ่งจะเริ่มจากทีมเยาวชนก่อนในช่วงมกราคมหรือซัมเมอร์หน้า แต่ด้วยพรสวรรค์ที่โดดเด่นก็อาจได้ขยับขึ้นทีมชุดใหญ่เร็วกว่าที่คิด อีซักซึ่งเติบโตจาก AIK เช่นกันเพิ่งย้ายจากนิวคาสเซิลไปลิเวอร์พูลในราคา 145 ล้านยูโร และมีการคาดกันว่าฟิลลิ่งอาจมีมูลค่าสูงขึ้นระดับนั้นได้ในอนาคต ดังนั้นยูไนเต็ดจึงต้องการปิดดีลให้เร็วที่สุดก่อนที่ทีมอื่นจะเข้ามาแย่ง โดยหากสามารถคว้าตัวได้ในราคาไม่ถึง 2.7 ล้านปอนด์ก็ถือเป็นดีลสุดคุ้มที่อาจประหยัดเงินก้อนโตในอนาคต ในช่วงหลังยูไนเต็ดให้ความสำคัญกับการเสริมแข้งดาวรุ่งอย่างต่อเนื่อง และดีลนี้ก็ถือเป็นอีกก้าวที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ระยะยาวของสโมสรอย่างแท้จริง แซะผีโอนาน่าเผยเล่นง่ายขึ้นเพราะเพื่อนช่วย อันเดโอนาน่าดูเหมือนจะส่งสารแซะเบาๆไปถึงทีมเก่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระหว่างพูดถึงคำชมที่เคยได้รับจากเป๊ป กัวร์ดิโอลานายประตูชาวแคเมรูนต้องเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากตลอด 2 ปีในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนจะถูกปล่อยยืมไปอยู่กับแทรบซอนสปอร์ซึ่งเจ้าตัวกำลังโชว์ฟอร์มได้ดีและได้รับคำชมอย่างต่อเนื่อง โอนาน่าหวังว่าจะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้อีกครั้งเหมือนตอนอยู่กับอินเตอร์มิลานที่ทำให้ยูไนเต็ดยอมจ่ายเกือบ 50 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเข้ามาและยังเป็นช่วงที่เป๊ปถึงกับเอ่ยปากชมด้วยตัวเองย้อนกลับไปในปี 2023 เป๊ปเคยพูดไว้ว่าผู้รักษาประตูอย่างโอนาน่าทำการเล่นเพรสซิ่งสูงของคู่แข่งแทบเป็นไปไม่ได้เลยคุณเพรสเขาไม่ลงจริงๆด้วยสไตล์การเล่นแบบนั้นโอนาน่าคือผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมมากในการช่วยทีมต่อบอลขึ้นเกมจากแดนหลัง ล่าสุดโอนาน่าถูกสื่อสปอร์ตถามถึงคำชมนั้น ซึ่งเขาตอบอย่างถ่อมตัวว่าทุกอย่างเป็นเพราะเพื่อนร่วมทีมช่วยให้เขาเล่นง่ายขึ้น ส่วนใหญ่สิ่งที่สำคัญสำหรับผมคือ พยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อทีม เวลาจะเริ่มต้นเล่นเกมผมจะประเมินสถานการณ์ก่อนเสมอว่าคู่แข่งเพรสยังไง ใช้ปีกบีบไหม ใช้กองหน้าหรือใช้เซนเตอร์ดันขึ้นมา ผมต้องดูทุกอย่างก่อนจะตัดสินใจว่าจะเล่นแบบไหน โอนาน่ากล่าว แน่นอนมันยอดเยี่ยมมากที่ได้ยินคำชมแบบนั้นจากเป๊ป กวาร์ดิโอลาเขาเป็นหนึ่งในกุนซือที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเลย แต่ผมก็พูดเสมอว่าส่วนใหญ่แล้วเพื่อนร่วมทีมต่างหากที่ทำให้ผมมีทางเลือกในการเล่น ถ้าพวกเขาช่วยผมดี งานของผมมันก็จะดูดีขึ้นตามไปด้วย นึกว่าไม่รอด เบอร์เผยเคยถูกมาเฟียลักพาตัวบีบย้ายทีม ดิมิทาเบอร์บาตอฟ อดีตดาวยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดใจถึงเหตุการณ์สุดช็อกในชีวิต ก่อนที่เขาถูกแก๊งมาเฟียลักพาตัวเพื่อบังคับให้ย้ายทีม เบอร์บาตอฟ ปัจจุบันอายุ 44 ปี ตอนนั้นเขาเพิ่งอายุ 18 เล่นให้กับทีม CSKA โซเฟียในบัลแกเรียบ้านเกิด เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเขาถูกกลุ่มชายที่เชื่อว่าเป็นลูกน้องของเจ้าพ่อชื่อดังจอร์จี้ อีลีเอฟ ลากไปกักตัวไว้หลายชั่วโมงในร้านอาหาร ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าตอนนั้นคิดว่าตัวเองอาจไม่รอด เจ้าตัวเล่าเรื่องนี้ให้ริโอเฟอร์ดินานด์ฟังในพอดแคสต์ริโอพรีเซนต์ว่าตอนนั้นผมไม่มีรถ เพื่อนร่วมทีมคนหนึ่งบอกว่าเฮ้มาด้วยกันหน่อย เดี๋ยวพาไปหาเพื่อนคนหนึ่ง ผมก็ไม่คิดอะไรมากนั่งรถไปกับเขา เขาพาผมไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง พอไปถึงโต๊ะหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่คนเดียว ส่วนโต๊ะอื่นรอบๆ มีแต่พวกตัวใหญ่ๆหน้าดุๆเต็มไปหมด แล้วเพื่อนคนนั้นก็บอกผมว่าไปนั่งกับเขานั่นแหละ เดี๋ยวเจอกันทีหลัง ผมก็นั่งลงตามที่บอก เบอร์บาตอฟเล่าว่าผู้ชายคนนั้นพูดกับเขาว่ารู้ไหมว่าฉันชื่ออะไร พวกเขาเรียกฉันว่าเดอะคุก เรารู้จักนายดีนะ เราอยากได้นายมาอยู่ทีมเรา เขาพยายามตอบกลับอย่างสุภาพว่าแต่ผมอยู่กับ CAHK โซเฟียนะ ผมชอบที่นั่น แต่อีกฝ่ายก็บอกว่าเดี๋ยวเราจัดการให้เองไม่ต้องห่วง เบอร์บาตอฟจำได้ว่าตอนนั้นเขานั่งอยู่ที่นั่นราว 2-3 ชั่วโมง เต็มไปด้วยความหวาดกลัวจนสุดท้ายอีกฝ่ายก็ยอมให้โทรหาพ่อ และพ่อของเขาก็ช่วยเคลียร์เรื่องกับบอสใหญ่ของสองสโมสรจนสุดท้ายเขาไม่ต้องย้ายทีม ตอนนั้นผมแค่คิดในใจว่านี่มันจะจบยังไง จะโดนซ้อมหรือเปล่าหรืออาจจะไม่รอดกลับบ้าน มันน่ากลัวมากสำหรับเด็กอายุ 18 ที่รู้ว่าประเทศตัวเองตอนนั้นเป็นยังไง เหตุการณ์นี้เคยถูกกล่าวถึงในหนังสือพิมพ์เมื่อปี 2007 แต่ครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่เบอร์บาตอฟเล่าเรื่องทั้งหมดด้วยตัวเองอย่างละเอียด เฟอร์ดินานด์ถามว่าทำไมเขาไม่เคยพูดเรื่องนี้กับเพื่อนร่วมทีมเลย เบอร์บาตอฟตอบว่าเพราะสำหรับคุณมันอาจฟังดูเหลือเชื่อ แต่สำหรับผมมันคือเรื่องปกติของชีวิตในตอนนั้น เบอร์บาตอฟอยู่กับ CSKA โซเฟีย 3 ปีก่อนย้ายไปไบเออร์เลเวอร์เซน จากนั้นย้ายมาอังกฤษกับสเปอร์ในปี 2006 และย้ายต่อไปแมนยูไนเต็ดในปี 2008 ด้วยค่าตัว 30.75 ล้านปอนด์ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัย ลีกคัพและแชมป์สโมสรโลก ก่อนจะไปเล่นให้ฟูแล่มโมนาโก PAOK และแขวนสตั๊ดกับเคราล่าบลัสเตอร์ในปี 2019 แบบเดียวกันตอนอยู่แมนยูเอฟล่าจั่วแข้งยูเวนตุสมีส่วนทำทูดอร์โดนปลด ปาติสเอฟล่าอดีตยอดแบ็กซ้ายชาวฝรั่งเศสตำหนิขุมกำลังชุดปัจจุบันของยูเวนตุสว่ามีส่วนสำคัญที่ทำให้อีกอร์ทูดอร์โดนปลดจากการเป็นเทรนเนอร์ของทีมเพราะพวกเขาเล่นกันได้ไม่เต็มที่อย่างที่ควรจะเป็น ยูเวนตุสไม่ชนะใครมา8นัดติดต่อกันในทุกรายการโดยยังเป็นการแพ้3เกมรวดด้วยซึ่งนั่นก็ทำให้ทูดอร์โดนไล่ออกทั้งที่ฤดูกาลนี้เพิ่งเล่นกันไปเพียง11นัดในทุกรายการ เอฟล่าเผยว่าเมื่อมีการไล่โค้ชเกิดขึ้นมันก็หมายความว่าพวกคุณที่เป็นนักเตะไม่ทำงานของพวกคุณตามที่ควรจะทำในสนามสำหรับผมแล้วมันเคยเกิดประสบการณ์แบบนั้นแค่ครั้งเดียวตลอดอาชีพการเล่นของผมนั่นคือตอนที่ผมอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนที่พวกเขาปลดเดวิดมอยตอนนั้นผมรู้สึกแย่มากๆและผมหวังว่านักเตะยูเวนตุสในตอนนี้จะรู้สึกแบบเดียวกันเพราะช่วง2ปีมานี้นั่นมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชไปแล้วตั้ง3หรือ4คน พวกคุณคือนักเตะของยูเว่พวกคุณต้องแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบที่ดีถึงจะถูกแต่ปัญหาก็คือเด็กรุ่นใหม่ไม่ได้มีทัศนคติแบบนั้นเด็กรุ่นนี้เป็นรุ่นที่บอบบางดังนั้นบรรดาผู้บรรยายการแข่งขันและกูรูที่เคยเป็นนักเตะมาก่อนเลยเสียเวลาไปแบบเปล่าประโยชน์ในการพูดเตือนสติเด็กรุ่นใหม่ เราเคยเป็นนักเตะมาก่อนเราเคยเล่นเพื่ออารมณ์ร่วมของเราเพื่อชุดแข่งของทีมเพื่อประวัติศาสตร์และเพื่อหาอาหารให้ครอบครัวของเรายุคสมัยนี้มันมีปัจจัยอื่นๆที่จะทำให้นักเตะไขว้เขวมากเกินไปถ้าเป็นสมัยก่อนเราก็แค่กินข้าวนอนหลับแล้วไปเล่นฟุตบอลก็แค่นั้นโดยรวมแล้วไม่ใช่แค่วงการฟุตบอลที่เปลี่ยนไปแต่โลกทั้งใบมันเปลี่ยนไปแล้ว แชมป์ลีกที่ดีที่สุดที่ผมเคยทำได้ตลอดชีวิตของผมคือตอนอยู่กับมาร์ค อัลเลกรีในฤดูกาล 2014 ถึง 2015 ถ้าผมจำไม่ผิดตอนนั้นเราเคยอยู่ในอันดับ 13 ของลีกเคยแพ้ซัสซูโอโลซึ่งนักเตะหลายคนก็อยากกำจัดมาร์คออกไปแบบสุดๆแต่ผมเคยเห็นสถานการณ์แบบเดียวกันมาแล้วที่ยูไนเต็ดในตอนที่มีคนพยายามสื่อว่ามอยส์เป็นสาเหตุเดียวที่ทำให้ทีมแพ้ตอนนี้พวกคุณไม่มีข้อแก้ตัวอะไรอีกแล้วหลังจากมีการปลดโค้ชไปเรียบร้อยถ้าคุณไม่อยากอยู่กับยูเว่ต่อไปแล้วนะก็ย้ายออกไปเลยพวกคุณมันบอบบางเกินไป ริโอ เฟอร์ดินานด์แนะนำโทมัส ทูเคิลควรพิจารณาพาแดนนี่เวเบกติดทีมชาติอังกฤษไปลงสู้ศึกฟุตบอลโลกปี 2026 ที่อเมริกาเหนือ ริโอยืนกรานว่ากองหน้าของไบรตันรายนี้ยังคงสามารถทำผลงานได้ในระดับสูงหลังหัวหอกวัย 34 ปีเพิ่งทำประตูได้ในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเดอะซีเกา 4-2 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อมากที่แมนยูไนเต็ดปล่อยให้เขาออกจากสโมสรเฟอร์ดินานด์กล่าวในพอดแคสต์ริโอเฟอร์ดินานด์พรีเซนต์ ถ้าคุณพูดถึงฟอร์มการเล่นและถ้ามีการเรียกตัวในวันพรุ่งนี้แดนนี่เวเบกควรติดทีมใช่ไหมล่ะเขากล่าวเสริมประสบการณ์ความสามารถสร้างความแตกต่างในสนามเพื่อทีมเป็นเด็กแมนเชสเตอร์รักสโมสรเป็นเด็กดีไม่เคยสร้างปัญหาให้สโมสรแม้แต่วันเดียวมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทีมมีครอบครัวที่ดีไม่เข้าใจว่าพวกเขาขายเขาออกไปทำไม เทียววอลคอตอดีตปีกตัวจี๊ดยอมรับว่าอาร์เซนอลควรเซ็นสัญญากับไบรอัน เอ็มเบอโมตั้งแต่หลายปีก่อน เพราะตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากความพลาดนั้นเต็มๆ เอ็มเบอโมย้ายจากเบรนท์ฟอร์ดมาอยู่กับยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์และเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวัง หลังโชว์ฟอร์มร้อนแรงตั้งแต่ต้นฤดูกาลยิงไปแล้ว 5 ประตูจาก 10 นัดแรกในสีเสื้อปีศาจแดง ต่อเนื่องจากผลงานสุดแจ่มซีซั่นก่อนที่ยิงให้ผึ้งน้อยถึง 20 ลูกในพรีเมียร์ลีก วอลคอตมองว่ารูเบน อโมริมได้ตัวทีเด็ดมาร่วมทีมเพราะเอ็มเบอโมมีทั้งประสบการณ์และความเข้าใจเกมพรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว เขาเริ่มต้นกับเบรนท์ฟอร์ดตั้งแต่อายุเพียง 19 ปีในลีกแชมเปี้ยนชิพก่อนจะพัฒนาจนกลายเป็นแนวรุกชั้นนำของลีก อดีตปีกทีมชาติอังกฤษรายนี้ยังเสริมอีกว่าอาร์เซนอลน่าจะมองเห็นศักยภาพของเอ็มเบอโมตั้งแต่เนิ่นๆ และควรคว้าตัวมาตั้งแต่ตอนนั้น เพราะนักเตะแบบเขาเกิดมาเพื่อพรีเมียร์ลีก ขณะที่ยูไนเต็ดตัดสินใจถูกแล้วที่เลือกลงทุนกับแข้งที่พิสูจน์ตัวเองในลีกนี้แล้ว ทั้งที่มีคู่แข่งอย่างนิวคาสเซิลและสเปอร์จ้องอยู่เช่นกัน วอลคอตกล่าวในรายการ It's Called Soccer ว่าเอ็มเบอโมสุดยอดมาก ผมว่าจริงๆแล้วอาร์เซนอลควรซื้อเข้ามาหลายปีก่อนแล้วนะ นักเตะบางคนนอกลีกต้องใช้เวลาปรับตัว แต่พวกอย่างเอ็มเบโมเนี่ยเขาถูกสร้างมาเพื่อพรีเมียร์ลีกจริงๆ นอกจากนี้วอลคอตยังมองว่าทีมของอโมริมเริ่มเข้าใจระบบการเล่นมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะการใช้หลัง 3 ที่ต้องมีคนหนึ่งขยับขึ้นมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวที่ 3 ซึ่งเขามองว่าลุค ชอว์คือคนที่ทำหน้าที่นั้นได้ดีที่สุด เพราะทั้งมั่นใจและไว้ใจได้ในเกมรับ ตอนนี้ทีมเริ่มเข้าใจระบบของอโมริมแล้วเมื่อคุณเล่นหลัง 3 ต้องมีเซนเตอร์คนหนึ่งดันขึ้นมาเป็นมิดฟิลด์เพิ่มอีกตัว ซึ่งลุค ชอว์ทำได้ดีมาก เพราะเขามีความมั่นใจและรู้จังหวะป้องกันดี ตอนแรกผมก็ยังไม่แน่ใจว่าบรูโน่กับคุนญ่าจะเล่นด้วยกันได้ไหม เพราะทั้งคู่ชอบอยู่ในตำแหน่งคล้ายกัน แต่พอมีคนที่กล้าดันขึ้นมาช่วยเกมแบบนี้ ระบบของทีมมันก็ลงตัวมากเลย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ